เขาก็เข้าห้องแล้วก็ต้องมีประตูปิดครับ
ครับ
เขาก็ล็อกกลอนปึ้งลง พอเขาเดินปุ๊บจะมาแต่งตัวเขาได้ยินเสียงกลอนดังแก๊ก
เออ
เขาหันไปมอง
เออ
เขาเห็นกลอนเลยครับ
ครับ
ลอยขึ้นเลยพี่
เหมือนมีคนไปเปิดยกเปิดเหรอ
ใช่ครับ ยกขึ้นมาครับ แล้วก็เลื่อนกลับอย่างนี้เลยพี่แจ็คเลื่อนปุ๊บแล้วก็ผลักประตูออกนะแล้วก็ดังออกไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เดินผ่านไปแล้ว
เออ
อยากรู้ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ตัดสินใจหันไปดู
มันต้องหัน
แบบมันเริ่มดังแล้วเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กก็เลยหันไปดูครับพี่
ครับ
ก็เจอพี่คนนั้นนะครับ
เออ
เหมือนยืนทำอะไรสักอย่างอยู่
เออ
แต่ขาไม่มีนะครับพี่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับและแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์ 4 ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญไปพร้อมๆกันครับและในค่ำคืนวันนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปพบกับเขา กันเลยครับ และตอนนี้นักเล่าที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญนั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยครับยินดีต้อนรับคุณเบศครับสวัสดีครับคุณเบศครับ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ปกติเราจะคุยกันผ่านทางเสียง
ครับผม
วันนี้เรามองหน้ากัน
ครับ
นั่งอยู่ข้างๆกัน คุยเรื่องผีกัน
ครับผม
ช่วงเวลา 4 ทุ่มแบบนี้ แฟนๆสถานีผีดุรออยู่แล้ว เดี๋ยวถามก่อนนะครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อในเรื่องของผีของสางเนี่ย ผมมีกราฟให้เต็ม 100% คุณเบสเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
ถ้าเกิดตอนนี้ก็คือ 100% ครับ
มันมีตอนนี้และตอนที่แล้ว
ใช่ครับ
หมายความว่า
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ครับ
เฉยๆไม่เชื่อ
เฉยๆไม่ค่อยเชื่อครับ
แล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกวันนี้เชื่อเต็มร้อยว่าโลกนี้มีผีอยู่จริงๆ
ใช่ครับ
เกี่ยวกับเหตุการณ์วันนี้ที่จะมาพูดคุยกันด้วยปะ
ใช่ครับ
มาพร้อมกับเรื่อง ไม่คิดว่ามีจริง
ใช่ครับ
นี่คือเรื่องที่ย้อนกลับไปประมาณสัก
7 ปีได้ครับ 7-8 ปีครับ
ประมาณ 7 ปีนะเป็นประสบการณ์ตรงนะ
ใช่ครับ
เล่าให้ชาวสถานีผีดุฟังหน่อยครับเรื่องที่ทำให้คุณเบศเชื่อเหลือเกินว่าโลกนี้มีผีมันเกิดอะไรขึ้น
ย้อนกลับไปเรื่องนี้ย้อนกลับไปผมตอนนั้นผมอยู่ม.6 ครับ
ครับ
ผมกับครอบครัวที่บ้านนะครับ ก็ผมจะเป็นพี่ที่คอยมันจะมีลูกพี่ลูกน้องผม
ครับ
สองคน ครอบครัวผมจะเป็นคนที่แบบทำไร่ทำสวนนะครับจะออกไปทำงานหมด ผมด้วยความที่เป็นพี่ใหญ่ก็จะดูแลลูกพี่ลูกน้องผมลูกของป้าเนี่ย
อืม
สองคน ชื่อไอ้ไก่กับไอ้กีน
ครับ
ครับสองคนนี้ผมก็มันก็จะมีเพื่อนเล่นข้างบ้านนะครับที่มันเป็นพี่น้องเหมือนกันไอ้สองพี่น้องนั่นก็เป็นเพื่อนเล่นกัน ประจำนะครับผมก็จะเป็นคนดูแลอยู่บ้านอย่างเงี้ยครับ
อืม
เด็กพวกนี้ก็จะผมจะบอกว่าค่อนข้างจะพิเรนหน่อยถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่ ดูแลอะไรครับ เป็นเด็กที่อยากรู้อยากลองอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ตอนนั้นเด็กพวกนี้ก็อยู่ไม่ใช่ว่าเด็กมากนะครับก็อยู่สักประมาณป .6 ถึงม .1 อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันมีวันหนึ่งผมก็ชอบนั่งดูทีวีในบ้านแล้วก็ปล่อยให้น้องๆเนี่ยเล่นรอบบ้านครับ
อืม
ก็ได้ยินเสียงแล้วล่ะว่ามันคุยกันสักอย่าง
อืม
สักเรื่องว่าจะเก็บเงินไปซื้อของอะไรสักอย่างหนึ่ง
อา
ผมก็แอบฟัง ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ ไม่ได้สนใจอะไรมากครับแค่รู้สึกว่ามันจะเก็บเงินไปทำอะไรกันอะไรเงี้ย
อา เออ
คราวนี้ก็ผ่านเรื่องนี้ครับไปประมาณ2 วันได้ ทุกๆกลางวันนะครับผมจะเอาน้องอ่ะนอนกลางวัน
เออ
เพราะเป็นคำสั่งที่บ้านนะครับ
ครับๆ
แล้ววันนั้นผมจำได้ดีเลยผมเปิดซีดีดูมวยปั้มครับยุคนั้นก็จะเป็นพวก
อืม
บิ๊กโชว์อะไรครับพวกยุคมวยปั้มพวกนั้น
อา
วันนั้นผมนอนอยู่ คนพี่ครับชื่อไอ้ไก่
อา
คนน้องชื่อกีน
ครับ
ผมนอนอยู่ตรงกลางครับไก่นอนขวาผมนอนกลาง
อืม
กีนนอนซ้ายผมจะนอนติดกีนเลย
อืม
ผมนอนดู มวยปั้มอยู่ได้สักแป๊บหนึ่งพี่เอาน้องนอนแล้วว่าเห็นมันนอนอยู่ปกติขาผมก็ยังไก่ไอ้กีนอยู่
อืม
อยู่ดีกีนนะครับร้องขึ้นมา
ร้องยังไง
ร้องแบบ โอ้ย
เออ
จุก
อา
หายใจไม่ออกอะไรเงี้ยเสียงนี้เลยพี่แบบคนมันจุกมันด้านนะพี่
อา ครับ
หายใจไม่ออกเหมือนโดน กระแทกอะไรเงี้ยครับหายใจไม่ออกผมก็ตกใจครับเป็นห่วงน้องก็เลยเขย่าน้อง
อืม เออ
เป็นอะไรมึงเป็นอะไรมันก็พูดไม่ได้พี่มันก็แบบ
เออ
หายใจไม่ออกมันก็แบบจุกอะไรเงี้ย
เหมือนคนจุกแล้วมันพยายามจะพูดออกมาแต่มันพูดไม่ออก
ใช่พี่ใช่คือมันพูดไม่ออกครับมันแบบโอ้ยเป็น
เฮ้ย ทั้งๆที่นอนอยู่อะนะ
ใช่ครับทั้งที่นอนอยู่ปกติ
เออ
ขาผมยังก่ายตัวมันเลย
เออ
ด้วยความที่ผมตกใจแล้วผมก็ออกวิ่งไปข้างบ้านครับเพราะข้างบ้านจะมีน้องสาวของย่าผม
ครับ
ผมก็ไปเรียกแกมา พอแกมาถึงบ้านปุ๊บแกเป็นคนค่อนข้างจะมีเซนส์นะครับ
อืม
เพราะว่าแกเป็นคน สมัยก่อนนะครับเขาเคยอยู่บ้านติดชายแดนอะไรเงี้ยเขาจะพอมีวิชาอยู่บ้าง
อืม
พอเขาเห็นปุ๊บเขาเข้ามาปุ๊บเขารู้เลยว่าเหตุไม่ปกติละ
เออ
เขาถามผมว่าพอมายืนมองไอ้กีนะครับ บอกว่าถามผมว่า มีข้าวสารไหม
เออ
ผมก็บอกมีผมก็วิ่งเข้าไปเอาครัวในครัวครับ
ครับ
ไปตักข้าวสารมาให้ แล้วเขาก็ไป ย่าผมน้องสาวย่าผมนะครับ
อืม
ไปหยิบไม้กวาดมา แล้วก็เอาข้าวสารเหมือนท่องสวดอะไรสักอย่างครับผมเห็นคาตาเลยครับ
อา ครับ
แล้วก็เอาข้าวสารนั้นนะครับโรยตัว
โรยนะอาๆ
ครับโรยตัวครับแล้วก็โรยรอบๆตัวครับ
ครับ
รอบๆตัวเลยครับแล้วใช้ไม้กวาดนั่นนะครับกวาดตรงหัวครับ
อืม
กวาดหัวเลยนะครับพี่ กวาดหัวลงเท้าครับปัดออกไป
เออ
จากที่ร้องๆอยู่ก็ แบบก็นอนนิ่งไปหลับไป
อืม
แต่ก็หายใจปกติครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็เดินออกมาข้างนอกเขาเรียกมาว่า ไอ้พวกนี้ไปเล่นอะไรพี่เลนกันมะเนี่ย
อืม
ผมก็เลยบอกน้องสาวย่าผมว่า ก็เปล่ามันก็นอนอยู่บ้านปกติอะไรเงี้ยครับ
อาๆ
จนก็บอกปล่อยให้มันนอนไปก่อน
อา
จนสักประมาณเริ่มเย็นๆแล้วครับ ที่บ้านก็เริ่มกลับมา
ครับ
พอกลับมาปุ๊บ เริ่มก่อม็อบกันแล้ว
อื
<laughs> ถามว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเพราะย่าผมก็ต้อง
มๆๆ อืม
มาคุยกันนะว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
ครับ
พอเริ่มรวมกลุ่มกันปุ๊บ คราวนี้ครับพี่จำไอ้สองคนนั้นได้ไหม
อืม
ไอ้น้องข้างบ้านที่เป็นเพื่อนเล่น
อาจำได้ อาๆๆ
แม่ของไอ้น้องสองคนนี้เดินมาบ้านผม
อา
ตอนที่บ้านผมกำลังคุยกันอยู่
ครับ
มาถามหาไอ้สองคนเนี้ย
อืม
น้องผมนะไอ้ลูกพี่ลูกน้องผม ถามว่าไอ้สองคนนี้ไปเล่นพี่เลอะไรกันมาเนี่ยแต่เขาไม่รู้นะว่าผมคุยอะไรกันอยู่
อา อาๆ
ก็บอก ย่าผมเลยถามว่าทำไมมีอะไร ก็บอกเจอเหตุการณ์แปลกๆที่บ้าน
บ้านเขาก็เจอเหตุการณ์แปลกๆเออๆ
ใช่ครับ เขาบอกว่า ไอ้สองคนนั้นน่ะ ลูกเขาอะ
อา
นอนผวาทั้งคืนเลย
เฮ้ย
ก็เลยเริ่มละเพราะไอ้สองคนนี้มันเล่นด้วยกัน
อืม
จนคุยไปคุยมาเขาบอกว่าเขาก็เลยเรียกไอ้คนพี่ครับมาคุย
อืม
ด้วยความที่เป็นเด็กอะครับ ไอ้ฝั่งบ้านนั้นไอ้เด็กสองคนนั้นมันก็ไม่พูด
อืม
แม่มันถามว่าเป็นอะไรเงี้ยมันก็ด้วยความกลัวของมันนะครับก็เลยไม่พูด
อืมๆ อืม
ในที่สุดไอ้กีน
ครับ
ลุกขึ้นมาเริ่มลุกขึ้นมาได้ ไอ้ไก่ตอนนั้นเขาถามไอ้ไก่ก่อน
อืม
ว่าไปทำอะไรกันมาด้วยแรงกดดันนะครับก็เลยบอกว่า
อืม
ไปซื้อ ไอ้นี่มา
อืม
ซื้ออะไร ไปเอามาดิ
อืม
ก็ทุกคนก็รอลุ้นกันแล้วมันไปซื้ออะไรของมันวะ
เออ
ผมก็เดินไปกับน้อง
ครับ
ผมก็เห็นมันเป็นเก้าอี้ครับพี่ในบ้านผมก็บ้านคนไทยครับจะมี เขาเรียกว่าอะไรครับพี่
โต๊ะหมู่ศาล
โต๊ะหมู่ครับโต๊ะหมู่แต่มันเป็นแบบที่ติดผนังนะครับครับ
อาโต๊ะหมู่อืม อาๆๆหิ้ง
หิ้งใช่ครับพี่หิ้ง
อาโอเคๆๆ
มันจะมีที่เป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับ
อา
มันก็ไปหยิบมาครับมันก็เป็นเก้าอี้ครับไปหยิบมา
อา ครับ
พอหยิบออกมาแล้วพี่เป็นขวดอะใสๆครับ
เฮ้ย
เท่าข้อนิ้วเราครับพี่
อา อา
พอหยิบออกมาปุ๊บมันเป็นขวดเนี่ยข้อนิ้วเราข้างในเป็นน้ำเหลืองๆพี่แจ็ค
ครับ
แล้วก็เป็นจุดแดงๆสีเหมือนเลือดอะพี่
เฮ้ย
นิดเดียว
เออ
ก็หยิบลงมาจากหิ้งครับก็บอกว่าเนี่ยมันไปซื้ออันนี้กันมา
อืม
ไปซื้ออันนี้กันมา ก็เลยเอามาดู ก็ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรกัน
ครับ
แต่ผมเองอะเคยเห็นอันนี้ละแต่ก็ยังไม่ได้พูด
อืม
พอไอ้กินเริ่มดีขึ้น
ครับ
ก็เลยเอาไอ้กินมาเล่าให้ฟัง ถามว่า กินมันเจออะไร
อา
มันเป็นอะไร กินมันก็เล่าให้ฟังว่า นอนอยู่ข้างๆผมนี่แหละ
อืม
มีเด็ก
ครับ
ตัวมอมแมมหน่อย ถอดเสื้อครับพี่
อืม
ใส่กางเกง มาชวนไปเล่น
อืม
มาสะกิดบอกว่าไปเล่นกันไปเล่นกัน แล้วกีนเนี่ย ก็เลยเคิร์มแล้วไปด้วย
อืม
พอออกไปเล่นนะครับไม่ได้เล่นไกลด้วยนะมันบอกว่าเล่นแค่หน้าบ้าน พอถึงบอกว่าพอเล่นกันปุ๊บเด็กคนนั้นนะครับ จับทุ่มเลย
จับตัวกรีดทุ่มเลยเออ
ใช่ครับจับตัวกีนะครับทุ่มเหมือนในมวยปั้มที่ผมดูเลย
เออ อ๋อครับ
ทุ่มครับแล้วพอทุ่มเสร็จปุ๊บมันก็ ล็อกคอครับจะดัดเหมือนจะดัดจะหักคอพี่
อาๆ
แล้วเด็กมันก็ร้องครับ
เออ
ไอ้กีมันก็ร้องดิ้นบอกว่าไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วร้องไห้ไม่เล่นแล้วอะไรครับ
ครับ
แล้วมันก็ทุ่มอีก
เออ
มันบอกว่านานอ่ะเกือบ5 นาทีครับ
เออ
จนมันดิ้นหลุดออกมาได้แล้วมันก็วิ่งเข้าบ้านครับ
อา
แล้วมันก็ร้องไห้
แล้วก็มานอนจุกอยู่ตรงนั้น
ใช่
เออ
แต่พี่แจ๊คอย่าลืมท่อนที่ผมบอกว่าขาผมก่ายมันอยู่นะ
ใช่
สำหรับผมอ่ะมันยังไม่ได้ลุกไปไหนเลย
อา เออๆๆ
แต่กีนมันบอกว่ามันลุกขึ้นไปเล่น
ครับ
ผมก็เลยพวกย่าผมอ่ะก็เลยบอกแล้ว ตัวมันไม่ลุกแล้ว
อืม
จิตญาณมันลุกไปแล้ว
อืม
ถ้ามันไม่ได้ดิ้นกลับมาคือมันตายแล้ว
ครับ
ตอนนี้ที่บ้านเป็นเรื่องใหญ่แล้วครับ
อืม
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วไอ้คนนี้แหละ
อืม
คราวนี้ก็เลยถามไอ้แม่สองคนนั้นอะ ให้ไปแม่สองคนนี้ครับให้ไปเรียก
อืม
ไอ้สองคนนั้นมา
ครับ
ก็บอกว่ารู้เรื่องแล้วนะ ก็เล่ากัน
อืม
ไอ้เด็กสองคนนี้ก็ไปหยิบมา
มีเหมือนกันเหรอ
มีเหมือนกันครับก็ที่มันบอกมันจะเก็บตังค์ซื้อกันไง
เออ
คราวนี้แม่ของไอ้สองคนข้างบ้านครับก็เล่าให้ฟัง
เออ เออ
ว่า เขาเจออะไรตอนแรกเขาแค่รู้สึกลูกเขาแปลกๆไปคิดว่าไปเล่นอะไรกันมา
ครับ ครับ
มันมีอยู่คืนหนึ่งครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคืนก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องกับน้องผม
อืม
เขาบอกว่า แม่คนนี้ครับเขาเป็นคนแม่ค้าครับขายของตามตลาดนัดโต้รุ่ง
ครับ
เขากลับมาจากดึกๆครับอาบน้ำแต่งตัวบ้านเขาจะอธิบายอย่างนี้นะครับพี่
อา
เป็นห้องครัวครับจะผ่าน ห้องครัวก่อนเข้าห้องน้ำ
ครับ
เขาอาบน้ำเสร็จครับเขาผ่านห้องครัว
อืม
แล้วตรงห้องครัวเขาจะมีเขาเรียกว่าศาลเลย ศาลสีแดงๆเหมือนคนจีนนะครับในบ้านใช่ครับพี่
ตี่จูเอี้ยะ อืมๆ
คราวนี้ครับ เขาก็เข้าห้อง
ครับ
แล้วก็ต้องมีประตูปิดครับ
ครับ
เพื่อเข้าห้องแต่งตัว
อืม
เขาก็ล็อกก่อนปึ้งลง พอเขาเดินปุ๊บจะมาแต่งตัวเขาได้ยินเสียงกร ดังแก๊ก
เออ
เขาหันไปมอง
อา
เขาเห็นกรเลยครับ
ครับ
ลอยขึ้นเลยพี่
เหมือนมีคนไปเปิดยกเปิดเหรอ
ใช่ครับคืออันนี้ที่เขามั่นใจเลยว่าต้องพรุ่งนี้ต้องไปถามแล้วก็คือขนลุกเลย
เออ ครับ
ยกขึ้นมาครับ แล้วก็เลื่อนกลับอย่างนี้เลยพี่แจ็คเลื่อนปุ๊บแล้วก็ผลักประตูออกนะแล้วก็ดังออกไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย ครับ
พอเขาเห็นแค่นี้เขาไม่สนใจแล้วเขาขึ้นที่นอนแล้ว
เออ
เขารู้แล้วว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องปกติแล้วแล้วลูกเขาก็แปลกไป
เออ เออ
พอมาคุยอย่างนี้ไอเด็กสองคนนั้นเขาเนี้ยนั่งกันอยู่หมดแล้วครับพี่แจ็ค
ครับ
จนมาถามว่า มึงเป็นอะไรท
อืม
ี่ มึงนอนผวากันเนี่ย เด็กสองคนนี้ก็บอกว่า ทุกครั้งที่นอนหลับไปแล้วครับ
เออ
ดึกมากๆแล้วมันก็เด็กอะไม่รู้เวลาแต่มันรู้สึกว่ามันดึกมากๆครับ
ครับ ครับ
พอในที่บ้านเงียบปุ๊บ จะมีเด็ก ถอดเสื้อ
อืม
มอมแมม
อืม เฮ้ย
มาเรียก
เออ
มาสะกิดขาครับ พูดว่า ตื่นเถอะ ตื่นเถอะ ไปเล่นกัน
ครับ
พ่อหลับแล้วแม่หลับแล้วไปเล่นกันเรียกอยู่งี้ครับแต่เด็กสองคนนี้มันน่าจะ
อืม
คุยอะไรกับไอ้ไก่ไอ้กีนว่ามันเจออะไรพวกนี้มามันก็เลยรู้แล้วว่าไอ้เด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กละมาเรียกดึกๆมันก็เลยนอนเกร็งนะครับ
อืม อืมอืม ครับ
นี่คือที่มาที่ว่าแม่เห็นว่านอนผวาทุกคืน
อืมเจอเด็กเป็นเด็กถอดเสื้อเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออ
แต่สองคนนี้จะเจอหนัก
เออ
พอๆกัน
ครับ
ตรงที่ว่าพอไม่รู้ครับ มันดึงขาครับ
ไม่ยอม
ไม่ยอม
อืม
พูดว่าลุกแบบว่า ไปเล่นกัน
อืม
พอหลับแล้วแม่หลับแล้วพูดวนๆอยู่ครับจนพวกนี้มันกลัวแล้วพอไม่ยอมก็ทุบขาครับ
เฮ้ย
สองคนเลยนะครับทุบขาทุบขาดึง ทุบขาจน ก็ค่อยๆหายไป
เออ
คราวนี้ทุกคนก็มานั่งเงี้ย แล้วก็เลยบอกให้สองคนเนี้ยไปเอามา
ครับ
เอาไปไว้ตรงไหน
ไปเอาไอ้ขวดนั้นมา
ใช่ครับ
อืม
พี่แจ็ครู้ไหมเอาไว้ตรงไหน
ที่ไหน
เอาไว้ตรงศาลเลยพี่
ติจูเอี้ยเลยเหรอ
ใช่ครับเอาไว้ข้างหลังเลย
โหอ๋อเอาไว้หลังศาลตี่จูเอี้ย
ก็ ใช่ครับ เด็กก็เลยเปิดประตูเพื่อที่จะออกไปตรงนั้นไง
เออ เออเออ
ก็เลยคราวนี้ก็เลยขนลุก <laughs> กันทั้งหมดแล้วครับ
ครับ ครับ
พอออกมาได้ แต่ที่น่าสยองที่สุดคือเด็กสองคนนั้นนะครับ
อืม
เด็กข้างบ้าน
อืม
ขาเขียวทั้งคู่
เหมือนโดนทุบจริงๆเหรอ
ใช่ครับ ใช่ ก็คือตรงข้อเท้าครับตรงเท้าเนี่ยคือเป็นรอยช้ำๆเขียวๆทั้งคู่
เฮ้ย
ทั้งสองคนเลย
เออ
พอเรื่องราวรู้กันแล้วว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่เรื่องปกติแล้วครับ
อืม
ถึงขั้นจะเอาชีวิตกันเลยนะแบบนี้
ครับครับ
ก็เลย ให้พ่อของไอ้ไก่ไอ้กีนครับจัดการ
อืม
เขาก็เลยเอาอันนี้ครับ
ไอ้ขวดเนี่ยซึ่งยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
ไป ไอ้ขวดเนี้ยไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
เออเออ
เอาไปไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านครับที่มีพระเยอะๆครับ
ครับ ครับ
นั่นแหละครับแล้วเขา
เอาไว้ตรงพระพุทธรูปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เปิดฝาออก
เออ
แล้วก็กลับมาก็มีการทำพิธีนู่นนี่นั่นนะครับ
เออ
แล้วกลับมาบ้าน ก็มานั่งคุยกัน
เออ
แล้วหลังจากนั้นก็แยกย้ายครับพี่แจ็ค
ครับ
คราวนี้ก็เรื่องราวก็ลองดูกันว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
เออ
หลังจากวันนั้นก็ไม่มีอะไรเลยครับพี่
อืม
ที่ผมคิดว่า ชื่อเรื่องนี้ที่ผมตั้งชื่อเรื่องนี้เพราะว่า ร้านเนี่ยครับ
อืม
ผมจะอธิบายอย่างชัดเจนเลยที่ผมขนลุกที่สุดในบ้านเพราะว่า
อืม
ร้านเนี่ยครับมันเป็นร้าน ที่ผมอะไปซื้อของบ่อยๆ
ครับ
ผมจะไปซื้อ ไอตัวผงย้อมรองเท้าครับ
อืม
รองเท้านักเรียนนะครับเพื่อให้สีมันเข้มใหม่ๆครับ
อืมอืม อ่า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 
สมัยเด็กๆแต่ในร้านเนี่ยครับพี่แจ็คนึกออกไหมว่ามันจะเป็นพวกขายพวกรูปปั้นกุมารพวกนางกวักอะไรนะครับ
อ่า อ่า อ่า
แล้วผมก็เคยเห็นไอ้ขวดเนี้ย
อ่า
ไปตั้งวางขายอยู่
อ่า
แล้วผมก็เคยถามว่าผมเคยถามด้วยนะเพราะผมอยากจะรู้ว่าคืออะไร
อ่า
เจ้าของร้านบอกว่ารักยม
เขาเป็นรักยม
ใช่ครับ
เออ
ผมก็ไม่คิดนะ ว่าถ้าเกิดจะซื้อจากร้านเนี้ย
อืม
มันจะมีอยู่จริงเหรอพี่
อืม
ขวดละ100เงี้ย
ร้านที่มันไม่น่าจะมีอะไรเลยด้วยซ้ำถูกไหม
ใช่ ผมเข้าไปประจำอะพี่แล้ว ผมเห็นนะเขาขายพวกเหมือนแบบเนี้ยครับเยอะครับพี่ไม่ว่าจะเป็นรูปกุมารอะไรเงี้ยแล้วก็ของมันนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
ผมก็เคยถามอะครับ
อ่า
ก็เลยไม่เชื่อครับยังไงก็บ้า
ครับ
จนมาถามพวกเนี้ยที่มันบอกว่ามันเก็บตังค์ครับ
เออมันต้องมีเหตุอะไรถึงทำให้เด็กมันคุยกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราเก็บตังค์
ขวดละร้อย ใช่
แล้วเราไปซื้อไอ้ขวดนี้กันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ เพื่อนที่โรงเรียนครับ
เออ
เพื่อนที่โรงเรียน มันชื่อไอ้ก้า
ครับ
เป็นเพื่อนของพวกนี้แหละครับตัวนี้ตัวแสบเลย มันไปซื้อขวดนี้มา
อืม
มันบอกว่าเห็นคนที่ไปซื้อขวดนี้มาก็คือเอามาจากศาล
อืม
เอามาจากศาล
อืม
มันก็เลยเอาขวดนี้มาแล้วมันก็มาบอกเพื่อน
อืม
ว่าถ้าไอ้ตัวเนี้ย มันเหมือนเอาไว้เลี้ยงได้
อืม
ไว้เล่นแกล้งคนอื่นได้
อ๋อคือ มาบอกเพื่อนเอามาบิ้วเพื่อนว่าเฮ้ยถ้าเก็บตังค์
ใช่
ไปซื้อขวดนี้มาเนี่ย
ครับ
ที่เขาบอกว่ามีรักยมอยู่ข้างในเนี่ย
อ่าครับ
เราสามารถเอามาเลี้ยง
ใช่
และเอาไปแกล้งคนอื่นได้
แกล้งคนอื่นได้
ด้วยจินตนาการของเด็ก
ของเด็กใช่ใช่ครับ มันก็คิดว่า
เฮ้ยดีเว้ยเรามีของพวกนี้อยู่
เอาไว้ อ่าใช่ใช่ครับมันไม่ได้
เราก็เลยไปหาซื้อ
ใช่ครับมันไม่ได้คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรครับคิดว่ามีแล้วผมเองก็
โอ้โห
ไม่ถ้าเกิดผมรู้ว่าตอนนั้นผมก็ไม่เตือนนะเพราะว่าผมคิดว่ามันไม่มีจริงหรอก
อืม อืม ใครจะไปคิดอ่ะ
ขอใครจะไปคิดอะพี่
ร้านเขาขายอะไร หลักๆเลย
อ่าหลักๆแล้วก็ขายเป็นพวกรูปปั้น
อ่า อ่า
นางกวักอะครับ
ครับ
พวกรูปอะไรเงี้ยพวก
อ่า
เป็นพระด้วยเป็นอะไรหลายๆอย่าง
ก็คือร้านขายพวก รูปปั้นทั่วไป
ใช่ครับ
แล้วก็มีขวดพวกนี้วางแซมอยู่บ้าง
วางแซมใช่ครับ
ซึ่งเขาก็บอกว่าข้างในเป็นรักยม
ครับ
มันจริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่แค่ขวดละ100
ไม่รู้ ใช่ครับแต่ใครขวดอร่อย
กลายเป็นว่ามันดันมีอยู่จริงๆแล้วหลังจากที่เขาเอาไปไว้ที่ศาลากลางหมู่บ้านเปิดฝาหมายถึงว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ
ใช่ครับ ที่บ้านไม่มีอะไรอีกแล้วครับไม่มีเลย
แต่ผมกลัวว่ามันจะไปที่อื่นนะดิ
ใช่ครับอันนั้นก็อีกเรื่อง
ถ้าสมมุติว่าสิ่งนั้นมีอยู่จริงในขวดอ่ะ
ครับ
มีการเปิดเอาไว้เนี่ยผมว่าเขาน่าจะไปที่อื่นที่
ไปที่อื่นได้
คำถามคือไปไหน
ใช่ครับ
และที่สำคัญคือผมเข้าใจอารมณ์เด็ก
ครับ
เด็กมันรับสารจากเพื่อนมาบอกว่าเฮ้ยถ้ามีไอ้ขวดนี้นะ อย่าไปแกล้งใครก็ได้
ใช่
มันเป็นผมเข้าใจอารมณ์นี้เป็นของวิเศษ
อ่าครับ ของพิเศษนะครับของพิเศษ
ซึ่งเราเลี้ยงไว้เนี่ยเราสามารถจะเรียกออกมาแล้วไม่พอใจคนนี้ไปแกล้งคนนี้ได้
ใช่ครับใช่
เด็กก็เลยมีความอยากได้
ใช่
ก็เลยไปหาเงินแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้ผลสุดท้ายผลมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดไง
ครับ ใช่ครับ
ไม่ได้เลยนะเรื่องพวกนี้
เพราะ
ผมถึงงงว่าเด็กทำไมถึงมีความคิด
ที่จะ
ไปซื้อ รักยมมาเลี้ยงได้
ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วไปรับสารมาแบบนั้น
<chuckles> รับสารมาแบบนั้นแล้วเลี้ยงดูไม่ดีอะไรเงี้ยครับไม่มีอะไรให้เขาก็เลยผลก็เลยจะกลับมา
นะฮะ ด้วยความไม่รู้ของเด็ก
ด้วยความไม่รู้ครับ
แต่ที่สำคัญคือตอนที่เอาไป เอาไปวางไว้ที่ศาลากลางมันจะไปไหนต่อไง
ครับ
นี่เราก็ไม่รู้
ใช่อันนั้นก็ไม่รู้
นะฮะนั่นคือเรื่องที่คุณเบศนำมาฝากพวกเรา
ครับ
เฮ้ยเนี่ยคือหนึ่งใน เหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนความคิดหรือว่าโลกนี้มันมีสิ่งลี้ลับหรือว่าผีอยู่จริงๆยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมนะยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณเบศนำมาฝากพวกเรา
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่มีคนเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ
เหตุการณ์เป็นยังไงคุณเบศเรื่องนี้
พี่เขาเล่าให้ฟังว่า พี่เขาก็สนิทกับ กลุ่มครอบครัวนี้ที่เป็นบ้านใกล้ๆกันนะครับ
ครับ
ปกติครอบครัวนี้เขาก็จะแบบออกไป ซื้อกับข้าวด้วยกันหลายๆคนนะครับ
อืม อืม
มีวันหนึ่งก็ เขากำลังกลับบ้านครับซื้อกับข้าวเสร็จอะไรเสร็จครับไปพ่อแม่ลูกอะไรกันญาติพี่น้อง
ครับ
ก็เดินอยู่บนฟุตบาทครับพี่แจ็ค
อืม
เดินพวกกำลังจะกลับบ้านปกติทางเดินได้อย่างเงี้ยครับอยู่ดีก็มีรถครับรถยนต์
อืม อืม
ขับเสียหลัก
อืม
ปาดไปหมดเลยครับ7 คน
เฮ้ย
แต่เสียชีวิตแค่คนเดียวครับ
ที่เหลือเจ็บ
ครับที่เหลือเจ็บก็คือผู้ที่เป็นพ่อ ขาขาดครับพี่
โอ้
ก็มีการจัดงานศพครับนู่นนี่นั่น แล้วพี่เนี่ยครับ ก็ บ้านอยู่ใกล้ครับก็ไปงานมาแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
แล้วพี่คนนี้ครับเขาทำงาน พอทำงานครับเขาก็จะลงหน้าปากซอย เพื่อที่จะเดินเข้าบ้าน แล้ววันนั้นก็ เป็นเวลาก็ค่อนข้างจะ ไม่ดึกมากครับก็4-5 ทุ่มครับ
อืม
พี่คนนี้พื้นฐานเขาเป็นคนเห็นผีอยู่แล้วครับ
ครับ
เห็นผีจนไม่อยากเห็นนะครับ
อ๋อ
จน เขาต้องเดินกลับปุ๊บแล้วเขาก็ ทางมันมืดครับพี่แจ็คฟุตบาท
อืมอืมอืม
ต้นไม้ ก็เดินไป ก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับ
อืม
พอเดินไปเรื่อยๆ จนนึกขึ้นได้ บ้านนั้นน่ะที่จะก่อนถึงบ้านเขาอะ
อืม อืม
ต้องผ่านบ้านพี่คนที่เสียชีวิตนะครับ
เออเออเออ
แล้วด้วยการที่เขาเป็นคนที่เห็นผีอยู่แล้ว
เออ
เขาคิดในใจว่า ขอเถอะ
อย่าเห็น
อย่าให้เห็นเลย
เออเออเออ
ขอเถอะแบบ อย่าขอให้กลับบ้านโดยที่แบบปกติสวัสดิภาพอย่าให้เห็นเลย เขาก็เดินไปเดินไปครับพี่ก็มืดๆนะครับ
อืม
จนใกล้แล้วครับจนใกล้จะถึงแล้ว ก็เดินพอคราวนี้เกือบจะเยื้องๆตรงข้ามบ้านแล้วครับ
อ่าอ่า
หน้าบ้านเขาก็จะเป็นพวกแบบร้านขายของครับอะไรเงี้ยร้านบ้านคนที่เสียชีวิตนะครับ
ฮะ ครับ
ก็จะมีเก้าอี้อยู่หน้าบ้าน พอเดินใกล้ถึงครับพี่แจ๊ค
อืม
หมาเห่า
อืม
เห่า
เห่าไม่หอนนะ
ใช่ครับ
เห่าเออ
เห่าลั่นเลยครับ
เออ
แล้วสักแป๊บก็หอน
นั่นไง
แต่ไม่ได้เห่าคนที่เดินผ่านพี่คนนี้นะครับ หอนอยู่ที่เก้าอี้ครับ
คือไม่ได้เห่าพี่คนนี้ไม่ได้หอนพี่คนนี้แต่ไปหอนใส่เก้าอี้เปล่าๆไอ้นี่น่ากลัว
ใช่ครับ ครับ หอนอยู่เก้าอี้ครับเปล่าๆล้อมเลยครับ
อุ้ย
หมาแบบ 4-5 ตัวพี่
เออ
หอนอยู่ตรงเก้าอี้ล้อมกันเลยนะครับ
ครับ
เขาก็รู้สึกละ
อืม
แต่ยังไม่ได้เห็นอะไรก็เดินเดินเดินไปแล้วมันเสียงมันยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
ด้วยความอยากรู้ของคนนะพี่ เดินผ่านไปแล้ว
เออ
อยากรู้ ว่ามันมีอะไรหรือเปล่านะ
เออ
ตัดสินใจหันไปดู
มันต้องหัน
ใช่ครับมัน
สัญชาตญาณคนน่ะ
<laughs> สัญชาตญาณคนอ่ะมันเริ่มดังแล้วเงี้ยก็แก๊กก็แก๊กก็เลยหันไปดูครับพี่
อืม ครับ
ก็เจอพี่คนนั้นนะครับ
อา
เหมือนยืนทำอะไรสักอย่างอยู่ แต่ขาไม่มีนะครับพี่ แบบชัดเจนเลยว่าดูแบบชัดๆเลยนะครับว่า
อา อา
ขาเนี่ยไม่มีแล้วก็เป็นหน้าพี่คนนั้น
อา
ทำนู่นทำนี่อยู่หน้าบ้านเขาอยู่
ครับ
แล้วเขาก็โกยกลับบ้านเลยครับ
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเลย
ซึ่งอันนี้เขาทำใจไว้อยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนที่เห็นผีอยู่แล้วแต่แค่วันนั้นเนี่ยเขาอยากกลับบ้านแบบ
ครับ เห็นผีใช่ครับ แบบ
โดยที่ไม่เห็นอะไร
ใช่ครับ
แต่มันเหมือนกับมีเหตุการณ์ที่จะบังคับให้เขาต้องหัน
ครับ
กลับไปมอง
ครับ
ปรากฏว่าก็คือเป็นคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่โดนชนขาขาด
ครับเพราะเขารู้จักกันครับ
ก็เหมือนทำอะไรอยู่หน้าบ้านตัวเอง
ใช่ครับ
แล้วพี่เขาคงไม่อยากรู้หรอกว่าพี่คนนี้เขาทำอะไรอยู่
ใช่ครับ
กลับบ้านก่อนดีกว่า
กลับบ้านก่อน
นั่นคนเรามันจะเจออย่างที่ เราเคยฟังเรื่องมาว่า มันจะมีบางอย่างที่จะคิดอยู่ในใจว่าไม่นะ ไม่อยากหันไปมองแต่มันก็จะมีเหตุการณ์บังคับที่แบบมันห้ามใจไม่ได้
ใช่ครับ ห้ามใจไม่ได้
มันต้องหันไปมอง
เหมือนผมอะ กลัวมากๆครับพี่กลัวจริงๆแบบกลัวผีมากๆครับแต่แบบเจออะไรผมต้องหันไปมองเดี๋ยวนั้นเลย
อ่า อืม อ่า ก็เหมือนเรื่องที่คุณเบศโทรมาเล่าไง
ใช่ครับ
คือไม่ได้ตั้งใจเห็น
ใช่ครับไม่ได้ตั้งใจเลย
กลายเป็นว่าคุณเบศก็เห็น
ครับ
บางสิ่งบางอย่างอยู่ในรถแท็กซี่
ใช่ครับ
เกือบจะมีเรื่องกับรถแท็กซี่ด้วยนะ
ใช่ใช่ครับใช่
แต่ดีไปไปมาคือไปช่วยเขา
ไปช่วยเขาครับ
ทำให้ทุกอย่างสถานการณ์ดีขึ้น
ครับ
นะครับเรื่องที่คุณเบศเคยนำมาเล่าใน The Ghost Radio
ครับผม
นะฮะและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณเบศนะ
ใช่ครับ
ขอบพระคุณมากๆที่วันนี้มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังกันนะฮะขอบพระคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
และฝากไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเราส่งเรื่องราวของคุณมานะครับที่อีเมลของรายการ ghoststation.thairath@gmail.com ครับทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเรื่องราวต่างๆนั้นและก็เชิญคุณผู้ชมมาร่วมรายการแบบนี้นั่นเองครับ วันนี้เวลาหมดเวลาครับอย่าลืมนะฮะวันศุกร์หน้า 4 ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ กับเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลในสถานีผีดุของเราทาง YouTube ไทยรัฐของเราอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้เวลาหมดเวลาฮะส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกคนสวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณคุณเบศนะครับขอบคุณครับ ถ้ายังรับชมไม่จุใจสามารถชมสถานีผีดุย้อนหลังกับ episode ต่างๆได้ทั้งคลิปหลอนยอดฮิตและหลอนมาแรงคลิกชมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ